สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ป้องกันงูเข้าบ้านเจ็ดชนิดมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ในช่วงเวลาที่ฝนตกนะคะ ไม่เพียงแต่เรื่องน้ำท่วมเท่านั้นที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจ แต่ยังต้องระวังเรื่องของงูที่จะเข้ามาในบ้านด้วย เรามาดูกันค่ะ ต้นไม้ป้องกันงูเข้าบ้านนั้นจะมีต้นอะไรกันบ้าง หนึ่ง ว่านพญานาคราช ว่านพญานาคราชลำต้นในช่วงแรกจะมีขนาดเล็ก แล้วชี้ตรงขึ้นฟ้า บริเวณลำต้นจะมีหนามอ่อนๆ คล้ายหนามของต้นกระบองเพชร บางคนบอกว่า เพราะลักษณะที่คล้ายพญานาคทำให้งูกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ แต่สาเหตุมาจากหนามบริเวณลำต้นที่งูเกลียดอยู่แล้ว ว่านนาคราชยังปลูกง่าย เลี้ยงง่าย เพียงแค่นำปลายลำต้นด้านใดด้านหนึ่งไปปักลงดิน แล้วคอยรดน้ำอย่างสม่ำเสมอก็เติบโต นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณแก้พิษที่เกิดจากสัตว์มีพิษกัด ทั้งงู ตะขาบ แมงป่อง ได้อีกด้วยค่ะ สอง ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรเป็นไม้ล้มลุก อายุยืนยาว มีลักษณะเป็นเง่า ทอดตัวตามพื้นดิน เป็นต้นไม้อวบน้ำ มีใบเดี่ยว หลากหลายรูปแบบ ทั้งรูปใบหอก รูปแถบกว้าง รูปไข่ รูปช้อน รูปรี และเป็นแท่งกลมยาว มีสีสันและลวดลายแตกต่างกัน บางชนิดมีเส้นใยเหนียวที่ใช้ทำเชือกขอบใบเรียงเป็นสันแข็งหรือเป็นคลื่น และเพราะลักษณะใบที่ทำให้งูไม่เลื้อยเข้าบ้าน ก็เนื่องจากลักษณะกายภาพของงูยากต่อการเลื้อยผ่าน แถมยังปลูกง่ายด้วยการแตกหน่อและเลี้ยงง่าย เติบโตได้ในทุกสภาพแวดล้อมอีกด้วยค่ะ สาม ระย่อม ต้นระย่อมจัดเป็นไม้พุ่มเตี้ย ผลัดใบในฤดูแล้ง และผลิใบในฤดูฝน ความสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ลำต้นคดงอ เปลือกสีขาวหรือสีน้ำตาลอมเทา มียางสีขาว มักมีรอยแผลตามลำต้น มีใบเดี่ยว ออกสลับตรงข้าม ขึ้นหนาแน่นที่ปลายยอด ใบทรงรี คล้ายหอก ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ สีเขียวเข้ม ผิวมัน ความยาว สิบสองถึงยี่สิบ เซนติเมตร ความกว้าง ห้าถึงแปด เซนติเมตร ออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอด ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้าสิบ ดอก ปลายกลีบสีขาว โคนกลีบสีชมพู หรือแดงเข้ม มีผลรูปทรงกลม ผิวเรียบ ฉ่ำน้ำ ขนาดประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ผลอ่อนสีเขียว เมื่อสุกจะกลายเป็นสีม่วงแดงหรือดำ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด อีกทั้งต้นระย่อมยังมีฤทธิ์รบกวนระบบประสาทและระบบหัวใจของงูอีกด้วยค่ะ สี่ จิงจูฉ่าย ต้นจิงจูฉ่ายเป็นต้นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก อายุประมาณหนึ่งปี ความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มีเง่าติดพื้นหรืออยู่ใต้ดิน ลำต้นตรง กลม มีร่อง และมีขนขึ้นปกคลุม แตกกิ่งก้านตามต้น ออกใบเรียงสลับกัน ลักษณะใบคล้ายผักชี ปลายใบแหลม และแตกเป็นแฉก หน้าใบเรียบสีเขียว หลังใบสีเทา หรือเขียว มีขนขาวขึ้นเล็กน้อย ความกว้างใบ หนึ่งจุดห้าถึงเก้า เซนติเมตร และยาว สองจุดห้าถึงสิบจุดห้า เซนติเมตร มีดอกขนาดเล็ก สีขาวหรือแดง ความยาวประมาณ สามจุดห้าถึงห้า มิลลิเมตร ออกผลรูปไข่ ทรงกลมรี ผิวเกลี้ยง ไม่มีขน ขยายพันธุ์ได้ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดค่ะ ห้า กุ้ยช่ายประดับ กุ้ยช่ายประดับ หรือกุ้ยช่ายม่วง เป็นไม้ยืนต้น อายุนานหลายปี ความสูงประมาณ หกสิบ เซนติเมตร มีหัวใต้ดิน ขึ้นเป็นกอ ลักษณะใบเรียวยาว แบน ปลายแหลม ความยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ออกดอกสีม่วง ลักษณะคล้ายดาวหกแฉก มีกลิ่นคล้ายกุยช่าย ทั้งที่ดอกและใบ ซึ่งนอกจากจะมีส่วนช่วยป้องกันยุงและหมัดเข้าบ้าน ยังสามารถทำให้งูไม่กล้าเข้ามาในเขตบ้านและสวนของเราได้อีกด้วยค่ะ หก ดาวเรือง ดาวเรืองจะเป็นไม้ล้มลุก มีอายุประมาณหนึ่งปี ความสูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ลำต้นตั้งตรง สีเขียวเป็นร่อง แต่กิ่งบริเวณโคนต้นออกเรียงตรงข้ามกัน มีใบย่อยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ใบ เป็นรูปรี ปลายแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเป็นซี่ ความยาว สองจุดห้าถึงห้า เซนติเมตร ออกดอกเดียว มีทั้งสีเหลืองและสีเหลืองปนส้ม กลีบดอกมีขนาดใหญ่ ซ้อนกันหลายชั้น เป็นวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ความกว้าง ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มีผลแห้งสีดำ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดดาวเรือง เป็นหลัก นอกจากนี้ กลิ่นของดาวเรือง ยังรบกวนการจู่โจมของงู ส่วนยางในลำต้นก็มีฤทธิ์ระคายเคืองผิว และทำให้สายตาของงูพร่าเลือนได้ค่ะ เจ็ด ฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรหรือหญ้ากันงู เป็นไม้ล้มลุก ความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ลำต้นเหลี่ยม ใบเลี้ยงเดี่ยว ผิวใบเกลี้ยง ออกสลับตรงข้าม ทรงใบรีและแคบ ความยาว หนึ่งจุดห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ความกว้าง หนึ่งถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ออกดอกที่ซอกใบ บริเวณปลายยอด มีสีขาว ความยาวประมาณ ศูนย์จุดเก้าถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ดอกมีขนาดเล็ก ปลายกลีบดอกแตกเป็นแฉก มีผลแห้ง ทรงรี คล้ายฝักต้อยติ่ง มีรสขม ทุกส่วนของต้น ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับต้นไม้ป้องกันงูเข้าบ้านเจ็ดชนิด คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้อย่าลืมปลูกต้นไม้กันงูที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่างน้อยๆก็ทำให้อุ่นใจขึ้นมาบ้างว่ามีตัวช่วยป้องกันงูไม่ให้เข้าบ้าน อีกทั้งยังทำให้สวนของเราดูเขียวขจี สดชื่น สวยงามมากขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ